สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะต่อเนื่องมาจาก สามจุดหนึ่งสาม เรื่องผลต่างอนุพัทธ์เนาะซึ่งมันก็จะมีการกระโดดข้ามเนื้อหาในหนังสือนะครับ แต่ว่าเพื่อให้เนื้อหามันต่อเนื่องเราก็จะมาที่ สี่จุดหก การประยุกต์ของผลต่างอนุพัทธ์เลยนะครับ ทบทวน ตัวนี้เป็นตัวที่เราเคยศึกษากันในส่วนต้นของบทที่ สาม นะครับ ก็คือ delta x delta y นะครับ delta x ก็คือส่วนเป็นเปลี่ยนแปลงของ x นะครับแล้วก็ delta y ก็คือส่วนเปลี่ยนแปลงของ y คราวนี้นะครับ ปรากฏว่าไอ้เจ้า delta x นะครับ มันสามารถที่จะมองอยู่ในอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็คือผลต่างอนุพัทธ์ของตัวแปรอิสระ x นะครับ ซึ่งเขียนด้วย dx ตัวนี้ก็อาจจะพูดสั้นๆว่าผลต่างอนุพัทธ์ของ x นะครับ ซึ่งแทนด้วย dx ซึ่งเราจะในการใช้งานนะครับ เรากำหนดให้ dx กับ delta x ซึ่งเป็นส่วนเปลี่ยนแปลงของ x นะครับ มีค่าเท่ากัน แล้วก็ตัวผลต่างอนุพัทธ์ของฟังก์ชัน y นะครับ ซึ่งเราเคยเห็นไปแล้วนะครับก็คือ dy หรือ df นะครับ ก็เท่ากับ f prime x dx ซึ่งในการประยุกต์นี้นะครับ เราก็จะมาดูการหาค่าประมาณนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีเนื้อหาอีกอย่างก็คือการประมาณค่าคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ว่าในในหนังสือเล่มนี้ของเราเอาเฉพาะเรื่องการหาค่าโดยประมาณนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็ก็คือในหนังสือมีแค่ตัวอย่างเดียวด้วย ซึ่งไม่น่าจะเพียงพอนะครับ ก็ในสไลด์นี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างเพิ่มให้เราเห็นอีกสองตัวอย่างรวมเป็นสามตัวอย่างนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมขอ spoil เลยนะครับ ก็ในหนังสือนะครับก็จะมีการวิเคราะห์อะไรต่างๆว่าจริงๆแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนะครับ เราสามารถที่จะประมาณนะครับ โดยที่ delta delta y นะครับ delta y มันสามารถประมาณประมาณด้วย dy ส่วนเปลี่ยนแปลงของ y นะครับ สามารถประมาณด้วย dy หรือผลต่างอนุพัทธ์ของ y เมื่อ delta x มีค่ามีค่าเข้าใกล้ศูนย์นะครับ ดังนั้นในการประมาณนะครับ ในการประมาณเราจะใช้นะครับ fx บวก delta x fx บวก delta x ตัวนี้ก็คือ ก็คือ fx บวก ตัวนี้จริงๆนะครับ ก็จะเป็น fx บวก delta y นะครับ fx บวก delta y ซึ่ง เนื่องจากว่า delta y นะครับ ประมาณค่าด้วย f prime x delta x เมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์นะครับเราก็เราก็จึงสามารถที่จะประมาณ fx บวก delta x ด้วยสิ่งนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจในตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ในหนังสือนะครับ รวมทั้งในสไลด์นี้ บอกที่มาว่า เอ้ยทำไมเอ้ย delta y นะครับถึงประมาณได้ได้ด้วย dy นะครับ เมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะก็แล้วกันนะครับ เอาแบบคร่าวๆก็คือว่าถ้าเราไปดูนิยามนะครับ ดูนิยามว่าเอ้ยไอ้เจ้า f prime x นะ มันเท่ากับ fx บวก delta x ลบ fx ส่วนด้วย delta x อันนี้เมื่อลิมิตของ delta x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ดังนั้นถ้า delta x มันมีค่าน้อยนะครับ ตัวตัวนี้มีค่าน้อยคือไม่ดูลิมิตนะ delta x มีค่าน้อยตัวนี้มันก็จะเข้าใกล้ f prime x นะครับ ดังนั้นจึงสามารถที่จะประมาณกันได้นะครับมันอาจอาจจะมีส่วนผิดพลาดบ้าง แต่ว่าถ้า delta x มันน้อยตัวนี้ก็จะลืมลิมิตไปนะครับ มันจะประมาณได้นะครับ เราก็เอา delta x คูณเข้านะครับ delta x คูณขึ้นมานะครับจะได้ f f prime x เนาะคูณกับ delta x นะครับจะเท่ากับตัวนี้ซึ่งก็คือ delta f หรือ delta y นะครับ ในขณะที่ส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีค่าคือส่วนตัวนี้เราไม่ดูก็ได้ ถ้ามันมีค่าน้อยๆนะครับก็จะได้สิ่งที่เราต้องการยังไงก็ตามนะครับ ถ้าจำก็เราก็จะต้องสิ่งที่เราจะจับนะครับ ก็ก็คือสิ่งที่เราจะประมาณก็คือ fx บวก delta x ซึ่งจะประมาณได้ด้วย fx บวก f prime x delta x โดยที่เราจะกำหนดให้ delta x มีค่าน้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูการใช้นะครับว่าเราจะใช้สูตรนี้อย่างไรนะครับ คราวนี้เราจะต้องประมาณนะครับเก้า square root เก้าสิบแปด โดยใช้ผลต่างอนุพัทธ์ด้วยสูตรสูตรนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะต้องหา จากตัวนี้จะหาด้านนี้ได้นะครับ จะต้องหา x และ delta x ที่เหมาะสมครับ อะไรคือ x และ delta x ที่เหมาะสม เราต้องการประมาณค่าของตัวนี้ก็คือเก้า เก้าสิบแปด นะครับ x บวก delta x ตัวนี้เราก็จะ x บวก delta x ควรจะเป็น เก้าสิบแปด นะครับ แต่ delta x นะครับ ก่อนอื่น x จะต้องหาค่าค่อนข้างง่ายนะครับ ในฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันก็คือ square root นะครับ x ไหนที่มีค่าใกล้เคียงกับ เก้าสิบแปด แล้วหาค่อนข้างง่ายก็คือ x ก็คือ ร้อยนะเพราะว่าเราหา square root ร้อยได้ ดังนั้น delta x ของเราก็คือ สองนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ตัวนี้ก็บอก แนวทางเนาะ หาจำนวนที่ใกล้เคียงกับ เก้าสิบแปด และรากที่สองของจำนวนนั้นหาค่าได้ง่ายนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ ร้อยนะครับ ซึ่ง square root ของ ร้อย เท่ากับ สิบ นะครับ เป้าหมายของเราก็จะจะหา fx บวก delta x ก็คือ square root ของ เก้าสิบแปด นี้นะครับ แต่ว่าเราจะประมาณด้วยค่าด้านขวา วิธีทำนะครับตัวตัวนี้ให้ fx ให้ fx เท่ากับ square root x ก็คือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ และ x x เท่ากับหนึ่งร้อยที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะครับ มันใกล้เคียงกับ เก้าสิบแปด แล้วมัน ใส่ในนี้ไปได้นะครับ โดยที่นะครับ เป็นนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น โดยที่ x เท่ากับร้อยนะครับ และ delta x delta x เท่ากับ delta x เท่ากับลบสองเพราะอะไรอีกเพราะว่า x บวก delta x นะครับ x บวก delta x ตัวนี้เนาะก็คือตัวที่เราต้องการประมาณก็คือ เก้าสิบแปด นะครับดังนั้นเพื่อให้ x x เราเลือกเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อย delta x ก็จะได้ ลบสองนะครับ เพื่อบวกกันจะได้ออกมาเป็น เก้าสิบแปด คราวนี้เราเลือก x กับ delta x ได้แล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะใช้สูตรนี้นะครับ แทนค่าในสูตรนะครับ จะได้นะครับ f เก้าสิบแปดนะจากข้างบนนะครับจากข้างบนจะได้ f เก้าสิบแปดนะครับก็คือสแกนนี้เก้าสิบแปดจะประมาณด้วยนะครับประมาณด้วย f x ก็คือหนึ่งร้อยนะครับบวกกับ f prime f prime x หนึ่งร้อยนะครับคูณกับ delta x ก็คือคูณกับลบสองนะครับจริงๆผมควรที่จะหา f prime x ก่อนขออภัยด้วยนะครับแป๊บนึงนะครับเป็นเรื่องนะครับจะได้นะครับตัวนี้จะได้ f prime x นะครับทีนี้ x ของเราก็ก็คือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองเราก็จะได้หนึ่งส่วนสองนะครับ x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนะครับเข้านะครับแทนค่านะครับตอนนี้ x มีสองบทบาทเนาะ x ที่เป็นตัวแปรกับ x ที่เป็นเป็นค่านะครับ x prime หนึ่งร้อยนะครับก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนอ่าตัวนี้เขียนให้มันอยู่ในรูปที่คุ้นเคยนะครับเอาก็จะได้ x ยกกำลังตัวนี้นะครับร้อยยกกำลังหนึ่งส่วนสองได้ออกมาเป็นสิบนะครับเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเครื่องหมายเท่ากับคือดูตัวนี้เนาะจากตรงนี้เท่ากับตัวนี้นะครับก็จะเป็นจากที่เราคำนวณนะครับ f หนึ่งร้อยนะครับก็ก็หาได้ง่ายๆเนาะคือมันจะเท่ากับแทนค่าไปจะได้สิบนะครับสิบบวกกับ f prime หนึ่งส่วนยี่สิบครับลบสองส่วนยี่สิบก็คือหนึ่งส่วนสิบนะครับหนึ่งส่วนสิบลบหนึ่งส่วนสิบก็จะได้ค่าประมาณก็คือ เก้าจุดเก้า นะครับในลักษณะเดียวกันนะครับเราก็จะสามารถหาค่าประมาณตัวนี้ได้นะครับโดย ตัวนี้ รากที่ห้าของสามสิบสี่นะครับ เราก็จะจะต้องมาคิดเอ๊ะตัวไหนนะที่ใกล้เคียงกับสาม สามสิบสี่นะครับแล้วมัน หารากที่ห้าได้ซึ่งก็คือสามสิบสองนะครับสามสิบสองเท่ากับสองกำลังห้า ตัวนี้ก็จะได้ว่า x ของเราก็จะเป็น เราก็จะได้ว่า x เท่ากับสามสิบสองนะครับ delta x ก็คือตัวที่บวกแล้วได้ ค่าที่เราจะนำไปประมาณตัวนี้ก็จะเท่ากับสองนะครับ นี้เราจะหานะครับจาก จะใช้สูตรนี้นะครับ f(x) เท่ากับ x กำลังหนึ่งส่วนห้านะครับ รากที่ห้านะครับก็คือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนห้า ซึ่งจะได้ f prime x นะครับเท่ากับหนึ่ง หนึ่งส่วนห้า x ยกกำลังลบสี่ส่วนห้านะครับ กำหนดให้ x เท่ากับสามสิบสองนะครับ delta x เท่ากับสองที่เราหามานะครับ ดังนั้นตัวนี้ f(x) สิ่งที่เราจะประมาณนะครับก็คือนี้นะครับเท่ากับ รากที่ห้าของสามสิบสี่นะครับ f(x) f(x) ตัวนี้นะครับเอา x แทนค่าสามสิบสองไปจะได้สองนะครับ f prime x f prime x คูณกับ delta x ตัวนี้นะครับ f prime x ตัวนี้เราแทนค่า x เป็นสามสิบสองนะครับ สามสิบสองใส่รากที่ห้ายกกำลังสี่ก็จะได้ สองกำลังสี่ก็คือสิบหกนะครับ คูณกับ delta x ซึ่งก็คือสองนะครับฟากนี้จะได้คำนวณมาได้ ศูนย์จุดศูนย์ สองห้า ก็จะได้ f(x) บวก delta x นะครับประมาณ ประมาณด้วยตัวนี้ซึ่งเราหาทุกค่าแล้ว f(x) นะครับเราได้ค่าสองนะครับ f prime x delta x นะครับได้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วก็ดังนั้นค่าประมาณตัวนี้ก็จะ ได้เป็น สองจุดศูนย์สองห้า ครับ โอเคตัวนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ โดยใช้ กำหนดนะครับจงหาค่าประมาณของล็อก เก้าจุดเก้าเก้า ฐานสิบโดยใช้ผลต่างอนุพัทธ์นะครับเมื่อกำหนดให้ ล็อกติดฐาน e นะครับเท่ากับ สองจุดสามศูนย์สาม ตัวนี้เนื่องจากสิบมันใกล้กับ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับเราก็จะให้ x x เท่ากับ สิบ เพราะว่าเรารู้ค่านะครับของฟังก์ชันนี้แทนค่าด้วย สิบ นะครับ delta x คืออะไรเอ่ย delta x บวกกับ นะครับบวกกับตัวนี้ต้องได้ เก้าจุดเก้าเก้า ก็คือ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ กำหนด f x เท่ากับ ลบ x ฐาน e นะครับ f prime x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x จากสูตรจำได้เนาะ f f x บวก delta x นะครับประมาณด้วย f x บวก บวก f prime x delta x นะครับเป็นตัวนี้ทีนี้ไอ้เจ้า นะครับ f x บวก delta x ก็ก็คือสิ่งที่เราต้องการประมาณนะครับก็คือ log เก้า เก้าจุดเก้าเก้า กำลังงงกันเป็นเป็น เป็นคืออะไรวะ อ่าขออภัยอ่าตัวนี้เนาะโอเคตัวนี้ลบ อ่าตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายลบ ตัวนี้ก็เป็นสิบ ตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายลบนะครับจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนะครับดังนั้นนะครับตอนนี้ f prime x นะครับ f prime x delta x f prime x diff ตัวนี้ได้หนึ่งส่วน x แทนค่า x x ตัวนี้ก็คือสิบนะครับได้หนึ่งส่วนเปิดสิบ delta x หามาก็คือลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะครับก็จะได้ f prime x delta x นะครับเท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่ง เราแทนค่าในสูตรนะครับดังนั้นก็จะได้ log เก้าจุดเก้าเก้า ฐาน e นะครับเท่ากับ fx ซึ่งกำหนด ว่า log สิบฐาน e เท่ากับ สองจุดสามศูนย์สามนะครับแทนเข้ามานะครับแล้วก็ ซึ่งตัวข้างหลังนี้คำนวณได้แล้วก็คือลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับดังนั้นค่าที่ได้ก็ จะประมาณด้วย สองจุดสามศูนย์สอง นะครับ โจทย์ โจทย์สามอันอันนี้นะครับเราลอง ทำเองนะครับ ดูว่าสมมุติว่ามันมีขั้นตอนในลักษณะนี้เราสามารถหา x หา delta x แล้วเข้าเข้าสูตรได้ไหมนะครับตัวนี้ หลักการก็มีแค่ การใช้สูตรนะครับการใช้ ใช้สูตรทีนี้ในการที่จะใช้สูตรได้คุณก็จะต้องรู้ x นะครับก็คือ x เป็นตัวที่ใกล้เคียงนะครับกับจำนวน x บวก delta x ที่คุณจะนำไปประมาณในฟังก์ชันนะครับพอได้ x นะครับคุณก็จะได้ delta x ซึ่งมีค่าค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับ x มา แล้วก็จะสามารถหาได้ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น แบบฝึกหัดให้ลองทำนะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะต้องแปลงออกมาเป็นเรเดียนก่อนนะครับ เพราะว่า ในการใช้สูตรนะครับ ในการใช้ใช้สูตรแคลคูลัสใช้องศาไม่ได้นะครับ เวลาที่มันแตกอะไรออกมาในการคำนวณนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เรเดียนเข้ามา ครับนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุด สี่จุดหก นะครับ คลิปนี้ก็ เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ